องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน หรือ อบก ได้พัฒนาโครงการ Premium T-VER ซึ่งเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตของประเทศไทย ที่สอดคล้องกับแนวปฏิบัติสากล คาร์บอนเครดิต คือปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดหรือกักเก็บได้จากการดำเนินโครงการ และได้รับการรับรองจาก อบก คาร์บอนเครดิตสามารถนำไปใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยน เพื่อชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และช่วยบรรลุเป้าหมาย Net Zero คาร์บอนเครดิตจึงเป็นกลไกหนึ่งในการสร้างแรงจูงใจให้เกิดการดูแลรักษาป่า หรือการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน อีกทั้งยังช่วยบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ และส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชน สิ่งที่ต้องรู้ก่อนเข้าร่วมโครงการ Premium T-VER ภาคป่าไม้ กิจกรรมที่สามารถพัฒนาเป็นโครงการ Premium T-VER ภาคป่าไม้ได้ หนึ่ง การดำเนินกิจกรรมต้องเพิ่มเติมจากการดำเนินการตามปกติ และก่อให้เกิดการกักเก็บคาร์บอนเพิ่มขึ้น หรือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง สอง การดำเนินกิจกรรมต้องเพิ่มเติมจากที่กฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องกำหนด หนังสือแสดงสิทธิการใช้ประโยชน์ที่ดินที่สามารถเข้าร่วมโครงการ Premium T-VER ได้มีอะไรบ้าง หนังสือแสดงกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในที่ดินตามกฎหมาย เช่น โฉนดที่ดิน หนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือหนังสืออนุญาตการใช้ประโยชน์ที่ดินจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง โครงการสามารถรวมหลาย ๆ พื้นที่เข้าด้วยกันได้ การกักเก็บคาร์บอนภาคป่าไม้มาจากแหล่งกักเก็บใดบ้าง แหล่งกักเก็บคาร์บอนที่นำมาใช้ในการประเมินคาร์บอนเครดิตมาจาก ห้า แหล่งได้แก่ หนึ่ง มวลชีวภาพเหนือพื้นดิน ได้แก่ ลำต้น กิ่ง ใบ สอง มวลชีวภาพใต้ดิน ได้แก่ ราก สาม ไม้ตาย สี่ เศษซากพืช และ ห้า อินทรีย์วัตถุในดิน แหล่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการดำเนินโครงการในภาคป่าไม้มาจากกิจกรรมใดบ้าง การเผาชีวมวล เช่น การเผาเศษวัสดุทางการเกษตร ไฟป่า การใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลในเครื่องจักรกล การดำเนินกิจกรรม โครงการที่ก่อให้เกิดการบุกรุกพื้นที่ใหม่ เช่น การทำการเกษตรในพื้นที่ใหม่ ระเบียบวิธีการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจสำหรับ Premium T-VER ภาคป่าไม้ ระเบียบวิธีที่ หนึ่ง กิจกรรมการปลูกป่า ยกเว้นพื้นที่ชุ่มน้ำ เป็นการปลูกป่าหรือไม้ยืนต้นในพื้นที่ว่าง รกร้าง หรือพื้นที่ที่ไม่ใช่ป่า ระเบียบวิธีที่ สอง กิจกรรมการปลูกป่าชายเลน เป็นการปลูกพันไม้ป่าชายเลนในพื้นที่ว่าง รกร้าง ระเบียบวิธีที่ สาม กิจกรรมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการทำลายป่าและความเสื่อมโทรมของป่าและการเพิ่มพูนการกักเก็บคาร์บอนในพื้นที่ป่าในระดับโครงการ ไม่รวมพื้นที่ชุ่มน้ำหรือกิจกรรม พี เรด Plus ก่อนเริ่มดำเนินโครงการ พื้นที่โครงการต้องมีแนวโน้มถูกทำลาย หรือเป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม โครงการ พี เรด Plus ต้องมีการดำเนินกิจกรรมอย่างน้อยข้อใดข้อหนึ่ง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีการป้องกันการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบอื่น สอง มีการลดความเสื่อมโทรมของพื้นที่ป่า สาม มีการเพิ่มการกักเก็บคาร์บอนในพื้นที่ป่า ระเบียบวิธีที่ สี่ กิจกรรมการอนุรักษ์และฟื้นฟูพื้นที่พรุ โครงการต้องมีการดำเนินกิจกรรมอย่างน้อยข้อใดข้อหนึ่ง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีมาตรการในการหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงพื้นที่พรุ ไปเป็นการใช้ประโยชน์ที่ดินในรูปแบบอื่น เช่น สวนปาล์ม สอง มีมาตรการในการป้องกัน หรือลดการทำลายพื้นที่พรุ สาม มีมาตรการในการลดความเสื่อมโทรมของพื้นที่พรุ ระเบียบวิธีที่ ห้า กิจกรรมการฟื้นฟูป่าชายเลนและหญ้าทะเล เช่น การปลูกป่าชายเลนหรือหญ้าทะเล การฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำบริเวณเขตน้ำขึ้นน้ำลง ระเบียบวิธีที่ หก กิจกรรมการปรับปรุงการจัดการป่าไม้ โครงการต้องมีวัตถุประสงค์ทำไม้ในเชิงธุรกิจ โดยมีการปรับเปลี่ยนขยายอายุตัดฟันไม้ และต้องได้รับการรับรองการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน ตามมาตรฐาน เอฟ เอส ซี ที อี เอฟ ซี หรือ ที เอฟ ซี ซี ขั้นตอนการขอขึ้นทะเบียนโครงการ ผู้พัฒนาโครงการ ยื่นเอกสารแจ้งความประสงค์ในการพัฒนาโครงการ หรือ เอ็ม โอ ซี ไปยัง อบก.ก่อนเริ่มดำเนินโครงการ จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้เสียก่อนเริ่มดำเนินโครงการ จัดเตรียมเอกสารข้อเสนอโครงการ หรือ พี ดี ดี รายงานการประเมินการพัฒนาที่ยั่งยืน และการป้องกันผลกระทบด้านลบ และส่งไปยัง อบก.เพื่อเปิดรับฟังความคิดเห็นสาธารณะบนเว็บไซต์ของ อบก.จัดหาผู้ประเมินภายนอกสำหรับโครงการภาคสมัครใจ หรือ วี วี บี เพื่อตรวจสอบความใช้ได้ของโครงการ จากนั้นส่งคำขอและเอกสารประกอบการขึ้นทะเบียนโครงการ Premium T-VER ไปยัง อบก.อบก.พิจารณาขึ้นทะเบียนโครงการ Premium T-VER ขั้นตอนขอรับรองคาร์บอนเครดิต ผู้พัฒนาโครงการต้องจัดทำรายงานการติดตามประเมินผลปริมาณก๊าซเรือนกระจก รายงานการติดตามประเมินผลการพัฒนาที่ยั่งยืนและการป้องกันผลกระทบด้านลบ แล้วรายงานการติดตามประเมินผลความเสี่ยงต่อการสูญเสียคาร์บอนจากความไม่ถาวรของโครงการ และว่าจ้าง วี วี บี เพื่อทวนสอบโครงการ ผู้พัฒนาโครงการรวบรวมเอกสารยื่นต่ออบก.เพื่อขอรับรองคาร์บอนเครดิต อบก.รับรองคาร์บอนเครดิต และบันทึกเครดิตในระบบทะเบียนคาร์บอนเครดิต โดยมีการหักเครดิตสำรอง เก็บไว้ในบัญชีเครดิตสำรอง ในระบบทะเบียนคาร์บอนเครดิตของอบก.เพื่อเป็นหลักประกันในกรณีที่เกิดความสูญเสียของคาร์บอนเครดิต โครงการป่าไม้มีระยะเวลาคิดเครดิต สิบห้า ปี ต่ออายุได้สองครั้ง ผู้พัฒนาโครงการต้องมีการจัดทำรายงานเพื่อขอรับรองคาร์บอนเครดิตไม่เกิน ห้า ปี และมีการจัดทำ Non-Permanence Risk Report ทุก ห้า ปี ผู้สนใจโครงการ Premium T-VER สามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที จี โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ ที เวอร์ ดอท ที จี โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช